ระบบดีมากค่ะ เขาจะแบ่งทีมให้ดูแลส่วนนี้ส่วนนี้เป็นระบบมากเลยค่ะ ซึ่งเราแบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ให้ข้อมูลแล้วก็เรียนรู้งาน ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ค่ะ ให้คำแนะนำทุกอย่างเรื่องลงทุน เรื่องระบบ เรื่องทำเล เรื่องร้าน ดูแลดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาค่ะ สาวิตรีเพชรน้อยค่ะ เป็นนักลงทุน YuuPot สาขาชุมพรค่ะ
ชื่อโสนะคะ โสวรัตน์เพชรน้อยค่ะ เป็นนักลงทุนสาขาชุมพรและเป็นผู้จัดการร้านด้วยค่ะ เริ่มต้นมาเราชอบกินชาบู แล้วก็เรามีการเดินทางไปกินที่กรุงเทพบ่อยบ่อยมาก เลยคิดว่าอยากจะทำแบรนด์ของตัวเอง แล้วลองมาทำที่ชุมพรค่ะ สาขารามคำแหงค่ะ 4-5 ครั้งอะค่ะ ไปบ่อยมาก ไปเที่ยวแล้วก็คือตั้งใจไปกินเลย
เพราะว่าชอบสไตล์เขาค่ะ เขาเป็นสไตล์เกาหลีแล้วก็แยกหม้อให้ และน้ำซุปมีให้เลือกมาก น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ ก็เลยเอามาเปิดเองดีกว่า ใกล้บ้านค่ะ ใช่ค่ะ บ้านสายอยู่ตรงนั้นค่ะ อยู่กรุงเทพ แล้วพี่สาวขึ้นมาเที่ยว พี่น้องกันขึ้นมาเที่ยว เราก็ไปหาร้านทานกัน ทานหลายแบรนด์มากเลยค่ะ
ความต่างก็คือรสชาติค่ะ รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเข้มข้นอร่อย แล้วก็มีการแยกหม้อซุปให้ค่ะ คือถ้าเหมือนเราไปทานกับเพื่อนนะคะ4 คนก็คือได้น้ำซุป4 หม้อ ไม่ต้องแย่งกันว่าแบ่งครึ่งกันนะอะไรแบบนี้ไม่ต้องค่ะ แล้วก็มีเตาปิ้งตรงกลาง คือเราสามารถแชร์ลิงก์กันได้ กินด้วยกันได้ ไม่ต้องแย่งกัน
ใช่
ปัญหาที่เจอมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเราคาดไม่ถึงที่ว่าจะขายดีของก็จะขาด แต่ว่าการแก้ปัญหาก็คือทางนิกิก็ส่งมาให้เราทัน ส่งของมาให้เราทันค่ะ แล้วก็เหมือนพนักงานของเราก็มีการไป training ที่สาขารามคำแหงมาก่อน ก็เลยทำให้ลงหน้างานจริงคือน้องไม่ติดขัดอะไรเลย สามารถดำเนินการได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ
ระบบค่ะ ระบบดีมากค่ะ เขาจะแบ่งทีมให้ดูแลส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้เป็นระบบมากเลยค่ะ ซึ่งเราแบบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ให้ข้อมูลแล้วก็เรียนรู้งาน ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ค่ะ ให้คำแนะนำทุกอย่างเรื่องลงทุน เรื่องระบบ เรื่องทำเล เรื่องร้าน ดูแลดีค่ะ
สูงเนาะ <laughs> เกินความคาดหมายค่ะ ยอดขายเราไม่ได้ตั้งเป้าสูงขนาดนี้ ตอนนี้นะคะ ยอดปัจจุบันนี้คือ 30,000 ถึง 40,000 ค่ะ ต่อวัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีช่วงที่ว่าเป็นเปิดร้านใหม่ๆอะค่ะ 60,000 ถึงแสนค่ะ ต่อวัน
ค่ะตอนนี้
ครึ่งเดือนค่ะ 800,000 กว่าค่ะ 800,000 เกือบ 900,000 ค่ะ เกือบล้านแล้วค่ะ ลูกค้าทาน4 รอบก็มีนะคะ มาทานซ้ำแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่กลับมาเพราะว่าเขาชอบน้ำซุปน้ำจิ้มเรามีทางเลือกให้เขาเยอะก็อร่อยรสชาติดี
บริการดี
บริการดีค่ะใช่ต้องจองโต๊ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเคยต่อหน้าร้านนะคะ20 คนต่อคิวใช่ใช่นั่งรอหน้าร้านค่ะ
นั่นค่ะเก้าอี้ที่มีหน้าร้านใช่
เพิ่งซื้อมาใช่ค่ะ
ถ้ามีความสนใจนะคะแล้วก็ไปดูความชอบของตัวเองว่าชอบธุรกิจแบบไหนเข้าไปปรึกษาก่อนแล้วแฟรนไชส์จะแนะนำทุกอย่างให้ค่ะเราไม่ต้องเหนื่อยทำเองทุกอย่างเขาจะแนะนำระบบทุกอย่างให้ได้เลยค่ะ พิกัดร้านนะคะ YuuPot สาขาชุมพรค่ะก็คืออยู่ตรงข้ามโลตัสวังไผ่เลยค่ะอยู่ติดกับร้านสิงห์รุ่งเรืองค่ะ เบอร์โทรนะคะ096ค่ะ064 1577ค่ะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะคะด้านล่างนี้เลยค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ